ไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะซ้ายขวาหน้าหลังหมดเลยอ่ะหมดเลย แวนไม่กล้าเล่นหน่อยวะ กล้าในอยู่แต่ในป้อมมันใครจะตีถึงวะเนี่ยมึงไปโดนงัดไอ้ควายบ้าปะเนี่ย หลอนแล้ว อะไรของมันวะ <laughs> ไปกดสตันนี่ ตุดพ่อมึงไงมึงหายไปไหนมาไอ้ควายดูกูต่อยแม่งเลยดึกมึงเปิดไมค์มาเห่าดิอย่าเก่งแต่พิมพ์กูขอร้องเนี่ยเฮียอะไรสัตว์
โอ้เหี้ยอะไรมึงอ่ะ
แล้วมึงเป็นควายไอ้สัตว์กูบอกว่าปลาผิดจากไงควายตาบอดเลยควายอุ้ยตาบอดเลยควายมึงมองไม่เห็นหรอกูไปตีแล้วไงโง่มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าเฮียควายโง่หรือเปล่ากูปลาผิดจากมันจะตายอยู่แล้วไอ้ควายแล้วเป็นควายล่ะไอ้ดิโง่โอ้ยควายชวนกูไปเล่นเล่นกับพ่อมึงไงสัตว์
เหี้ยอะไรไหน
เป็นควายเลย
เหี้ยอะไร
มึงเรื่องเป็นเฮียอะไรสัตว์มึงมองไม่เห็นเลยโง่มึงอะโง่ไอ้ควายไปแหกตูดดูมันจะตายอยู่แล้วแล้วกูปาผิดจาก โอ้ยนี่เล่นจะเม็ดไอ้นี่เล่นจะเม็ด นี่เล่นจะเม็ดเล่นจะเม็ด เออแค่นั้นแหละ very good สตาร์ก่อนเลยเพื่อน เออ อย่าไปกลัวมันนี่โอ้กดก่อนเลยซาต้าตัวตึงตัวแอคไปน้องกองพันกองกอย อะไร ไอ้เฮียนี่งงอะอะไรวะไอ้สัสแวนเจ็ดพันห้าจะลงทันแกเองดาวดวงที่สิบเอ็ดของเรา ต้องรีบไปสุพีมครับเพราะว่าคนอื่นเขา เขาไปกันสองร้อยดาวแล้ว ซีซั่นนี้เอาสักร้อยดาวนะน้องๆตัวหลักเราเนี่ย
ยังไม่พร้อม
โอ้ยเหี้ยเจ็บจุก ยังไม่น่ารอดว่ะบ้านแตกแล้วแหละ เออสตาร์บินได้สวยสตาร์แล้ว กูได้ข้าวอ่ะ ถือว่าดีตา มาไงวะ โอ้ แม่งเจ็บเลยกูเจ็บเลย เจ็บเลยกูเจ็บเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แตกเอาบ้านแตกบ้านแตกก่อน ว่ามันเก่งเกินไว้แวนนะเดี๋ยวมันต้องโดน nerf อยู่แล้ว กูคิดว่า รอบหน้าน่าจะโดน nerf นะครับแวนอะ อู้เหี้ยดิอุ้ยเหี้ยไม่รอดว่ะ รอดยากรอดยาก ไอ้เหี้ยต้องให้มันว่ะป้อมล่างอะกูกันไม่ได้หรอกสองตัวลิงกับตุเลนเนี่ยอู้ใครอะกันวะ ใครอะกัน กูไม่กันแน่นอนอะ เฮ้ยเหี้ยบอดัมอยู่นี่ อุ้ยดีไม่ครอบกู อุ้ยมันไปครอบอลิสแทนไปเมื่อกี้คลิปบนมันดันอยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกันกลางช่วยมันกัน ใช่ป่ะ เมื่อกี้กูว่ามันน่าจะครอบกูแหละแต่ว่ากูเข้ายากพอดีไง มันเลยไปโดนอีเตี้ยแทน โอ้ โอ้โหเฮียนี่เกิน ไม่ได้แล้ววะไปแค่นั้นกลับบ้านเลยกูกลับบ้านละ นี่เป็นด้านเก็บงานนะโอ้โหแม่งหยานไปแอคเกินกลับบ้าน กลับคอกเลย อ้าว ไอ้เหี้ยตกใจหมด โดนงัดตูดไปคนเดียวพอแล้วมึงอะ โอ้โหซาตาเฮ้ยเหี้ยซาตารอดอยู่ โอ้ลิงมาอีก <laughs> โอ้ยเหี้ยเลยวะเยอะไปหมดเลยกูหลบทางไหนเนี่ย ไอสัตว์ แม่งเดินจนหลอนแล้วเนี่ย ไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะซ้ายขวาหน้าหลังมาเลยอ่ะหมดเลย เยี่ยมไม่รอดแล้ว มันเยอะเกินค่ะเกมนี้ทำไมมันเล่นกันอย่างนี้วะ แวนไม่กล้าเล่นหน่อยวะ กล้าเหี้ยอะไรสัตว์เหลือมือกูสองตัวกูก็ตายด้วยดิ อยู่แต่ในป้อมมันใครจะตีถึงวะเนี่ยมึงไปโดนงัดไอ้ควายบ้าปะเนี่ย หลอนแล้ว มึงหลอนแล้วไอ้เหี้ยมึงโดนงัดเข้าไปคุยมึงโดนงัดไอ้สัตว์จะให้กูไปตีเหี้ยอะไรมึงบ้าเปล่าเสียเส้นเสียสติแล้วมึงเนี่ยตายเยอะเกินไงรั่วเลยเนี่ยหลอนต้องปวดเยี่ยวงัดกูละครอบ มาแล้วเหี้ยไม่โดนหรอกบอกเลยไม่ได้แดกพี่หรอกโดนกระทืบเยอะไงหลอนแดก อย่างแอกเอ แอกไอ้เหี้ยเหี้ยนี่ดูอะไรกูเลยสัตว์ เหี้ยเตี้ย หนึ่งลุมสี่อ่ะ โอ้ยเหี้ยนี่โดนว่ะแต่โดนทำอะไรได้ ทำอะไรได้ลิงมา ว้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เหี้ยอะไรวะเนี่ย มึงยังจะมีไอ้เหี้ยอิลูเมียมึงเพิ่งอันตีไปไม่ใช่เหรอวะคูดาวไวอย่างวะ อะไรของมันวะอิลูเมียเนี่ย เอาเหี้ยสตาร์ไม่เล่นแล้วเอา ฮัลโหล
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาเฮ้ยเฮ้ยสตาร์ไอ้สตาร์ไปไหนเนี่ย เอามาเหรอ เหี้ยอะไรวะแวนไม่กล้าเล่นไปเล่นกับพี่มึงนะไอ้สัตว์ไปเล่นกับพี่มึงอ่ะควายไปเลย โอ้โอ้ไม่ตายแม่งป่าผิดจัก ไปกดสตันเนี่ย ตุดพ่อมึงไอ้สัตว์มึงหายไปไหนมาไอ้ควายดูกูต่อยแม่งเลยเด็กเหี้ยไอ้สัตว์กูปาผิดจักหรอก จะตายไม่กล้าตีตีเหี้ยมึงมึงก็ไม่ตายดีเมื่อกี้นี่กูปาผิดไงไม่กล้าตีพ่อมึงอ่ะกูปาไปผิดจากไอ้ควายมองไม่เห็นหรอโง่อีกแล้วไอ้เหี้ย เลิกเห่าดิมึงอ่ะแอคเหี้ยอะไรสัตว์เปิดไมค์มาไอ้สัตว์เป็นควยเลย ฮะเป็นควยเลยมึงเปิดไมค์มาเห่าดิอย่าเก่งแต่พิมพ์กูขอร้องแหละ อย่าเก่งพิมพ์กูขอร้อง เปิดไมค์ออกมาเห่าไอ้สัตว์ มึงอยากพิมพ์เก่งไอ้ควายเสียเวลาเปิดไมค์เด็กเหี้ยมึงได้ยินเสียงกูอะ เปิดไมค์ดิ เปิดดิเปิดดิ ไม่กลัวพ่อมึงได้ยินเหรอมึงอย่าฟ้องพ่อมึงเหรอ เป็นควาย เสือกเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
พ่อเหี้ยอะไรมึงอ่ะ
แล้วมึงเป็นควายไอ้สัตว์กูบอกว่าปลาผิดจากไงควายตาบอดเลยควายอุ้ยตาบอดเลยควายมึงมองไม่เห็นเหรอกูไปตีแล้วไงโง่มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าไอ้เหี้ยควายโง่หรือเปล่ากูปาผิดจากมันจะตายอยู่แล้วไอ้ควายมึงปาจากเดียวมันก็ตายแล้วแต่กูกดผิดไงกูต้องถอยดิแล้วเป็นควายล่ะร้องดิฟ้องพ่อมึงอะเหี้ยโง่ตุ๊ดพ่อมึงไงเหี้ยพ่อมึงอะมึงดูด้วยไปเรียกพ่อมาดูก็มันไม่ตายไงกูต้องถอยดิตุ๊ดพ่อมึงไงเหี้ยมันก็มาซ้อนกูก็ตายดิมึงอะโง่ควาย
เหี้ยอะไรหัว
เหี้ยปิดไมค์มึงคุยเงียบน้ำเหี้ยร้องไห้หรอ ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมันตายอยู่แล้วแต่กูปาผิดไงกูต้องถอยดิ โอ้ย ควายกูอยู่กูก็ตายดิเหี้ยโง่โอ้ยควายชวนกูไปเล่นเล่นกับพ่อมึงไงสัตว์ เป็นคุยเลย
เหี้ยอะไรมึงอ่ะ
มึงเรื่องเป็นเหี้ยอะไรสัตว์มึงมองไม่เห็นเลยโง่มึงอะโง่ไอ้ควายไปแหกตูดดูมันจะตายอยู่แล้วแล้วกูปาผิดจากมันมีเพื่อนซ้อนอยู่กูต้องถอยไอ้ควายช็อตเมื่อกี้เนี้ย
แม่งไอ้สัตว์ สาม เหี้ย damage สามหมื่นมึงเล่น carry มึงเล่น sup
เล่นคุยอะไรเล่น เล่นอะไรเล่นอะไรควายเป็นคุยอะไรมึงเป็นคุยอะไร เล่นคุยอะไรกูไม่เล่นกับมึง
เปล่าไอ้สัตว์
กูไม่เอากูไม่เล่นไอ้ควายเป็นคุยอะไรอะมึงเสือกเหี้ยอะไร
เด็ก ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ชวนมึงเล่นไอ้โง่มึงไปดู
มันมาซ้อนไอ้ควายมึงอะเสือกคุยเลย
damage ด้วยควายพี่
มึงอะรั่วมึงอะยืนอยู่ในป้อมนิ่งๆกูเลยเรียกมึงไอ้ควายมึงเป็นเหี้ยอะไร
สามหมื่น
มึงเป็นเหี้ยอะไรกูก็เรียกมึงดีๆด้วยมึงไปไหนมาไอ้ควายเมื่อกี้เนี้ย
สามหมื่นมึงเล่นเหี้ย
มึงบ้าหรือเปล่า
ไอ้ตุ๊ด
ตุ๊ดพ่อมึงไงเหี้ย ตุ๊ดคุยเลย
ไอ้เด็กตุ๊ดไอ้สัตว์
<laughs> เด็กตุ๊ด <laughs> มีแต่คนโง่ไอ้เหี้ยมึงไปเล่นงั้นก็ออกเหี้ยออกโอ้ยโอ้ยดูโอ้ออกโอ้ยเหี้ยโอ้ยไอ้ตุ๊ดโอ้บอกกูตุ๊ดแล้วก็ออกอุ้ยควาย <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วแม่งออกไอ้เหี้ยโอ้ยควายปัญญาอ่อนมึงอะอะไรของมันวะไอ้เหี้ยชวนกูมาแล้วก็ออกอุ้ยแม่งแล้วก็มาเหยียดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเหี้ยอะไรควายตุ๊ดพ่อมึงไงเหี้ยมึงตุ๊ดหรอกมึงกับกูนี่แหละไอ้สัตว์ ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย แล้วแม่งออกออกทำไมอะ ไอ้เหี้ยออกด้วย โถ่ไอ้ควายออกแม่ไอ้เหี้ย มึงออกไหมอะ ซาต้าเมื่อกี้มาเห่าต่อดิมึงออกทำไมอะลูกเย็ดคุย <laughs> ออกมาดิควาย ปิดเชิญโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโคตรใจเลยอ่ะไอ้เหี้ยนี่ใจหีมดมากเลยอ่ะฮะนี่คือคนใจเหรอวะมึงจะไปไหนเหี้ยเมื่อกี้เนี้ยมึงอย่าใจมดได้ป่ะไอ้ควายทีงี้ออกออกหาพ่อมึงเหรอมึงมาเถียงกูต่อดิไอ้ควายมึงมาดิไอ้เหี้ยมึงใจมดเหรอฮะเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงมาดิ มึงเปิดชวนดิอ่ากูคงด่ากูรวยไงกูรวยกูมีเยอะอ่า ไอ้เหี้ยมึงมาดิ <laughs> ไอ้เหี้ย อย่างป๊อตอ่ะควายเชิญกูมานึกว่าจะเห่าอะไรเยอะแยะโอ้ยเหี้ย ชวนมาเล่นไม่ชวนมาด่าชวนมาด่าเถียงสู้ด่าสู้ไม่ได้ออกด่าสู้ไม่ได้ออกไอ้ควาย แม่งกดเริ่มเกมหนีเลยเหี้ยมึงดูดิกดเริ่มเกมหนีเลยอุ้ยควาย กูไปตามในกลุ่มไอ้เหี้ยกูแคบกูแคบกูตามในกลุ่มเลยเหี้ยมึงมาดิเป็นคุยเลยอะปากเก่งอะมึงอะมึงอะไอ้เหี้ยปากดีอะมาดิสาดไปลงกลุ่มเลยมึงอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปากเก่งแล้วหนีไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นี่ใจกากอย่าปากเก่งมึงอะ